สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วเด้อมื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดพฤษภา ตอนตัดตอนอันนั้นหันบ่ได้ถ่ายเพราะว่ามันดัง มันฝนตกมื้อนี้ มันฝนตกก็เลยได้เกี่ยวหญ้าให้มัน เกี่ยวหญ้าแล้วก็มาเอามาให้เพิ่นกิน บ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว หลายมื้อแล้ว หญ้ามาให้เพิ่นกิน จ้า ไปซอกหาเป็ดอยู่เบิ่งหัน <laughs> พ่อใหญ่รับอันปล่อยเป็ด ว่าแม่นมันเหี่ย กำลังย่อยๆออกมาตั้งแต่พุ่นในป่าพุ่น หากินนำสวนยาง เมื่อยแอแหละ ได้แต่หญ้าพันธุ์ละมื้อนี้ อืมเบิ่งบักสาง ปีกว่าหนึ่งเบิ่งนี่ ใหญ่คักใหญ่แน่ ใหญ่เฟ้อเวอร์สิเอาไว้นี่ล่ะเอาไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์ หลังเป็นห้องอาดลาดไหมเบิ่งแหน่ นอกก็ขึ้นหลังก็เป็นห้องอาดลาด สะอ่อนบักสางหน้าใหญ่พู้นน่ะ หน้าใหญ่หน้าโยกโอดโอด เอาไว้นี่ล่ะเราให้เราเป็นพ่อพันธุ์ ย้านแต่จับเลาบ่ได้นั่นแหล้ว เลาใหญ่มานี่ ขาแข้งขากะใหญ่ใหญ่เบิด เบิ่งคักคักแล้วมันเป็นตาเอาอยู่นี่ บ่ได้ดังไฟ งามคักบ่เถิกน้อยพอนี่ตัวนี้ สวย สำราญเอ้ย สำราญน้อย อีสวยท่วมหลังแม่แล้ว สำราญน้อย คุณแพนด้า กินหญ้านำเขามืบๆแล้ว สวยกินแต่นมอยู่ พากันอยู่ในคอกเด้อมื้อนี้เด้อมันฝนตก ตอนบ่ายสันมันบ่อนตกสันมันแดดอันพอเฮาก็จะมาปล่อย แต่ว่าคิดว่ามื้อนี้มันพายุเข้ามันก็สิเบิดมื้อนะคือ คือฮอดแฟนคลับคือฮอด เอฟ ซี <laughs> เอ้อ ตัดหญ้าก็ถ่ายบ่ได้มันฝนตกซะเดะซั้นมื้อเช้านี่ มันฝนตกก็เลยบ่ได้ตะถ่ายก็เลยถ่ายบัดมาเอาให้มันกิน อัปเดตให้เบิ่งงัวมันใหญ่มันนั่นขึ้นเรื่อยๆ แจงห่าน พาลูกลงไปอั่น ยองอั่นตะกร้าพ่อใหญ่เป้า <laughs> บักกิละ ลูกสี่ตัว มาเลี้ยงลูกดีคักห่านก็ได้ กิน จ้ะมาพ้อส่ำนี้ล่ะค่ะคลิปสั้นๆ คลิปสั้นๆคิดฮอด เอฟ ซี ก็เลยมาถ่าย สั้นๆ ค่ะ คลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี้แล้วนะจ๊ะเนาะ พบกันคลิปใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
พ่อแม่พี่น้องเคยเห็นแล่นน้อยบ่นี่ เคยว่าจังไดก็แมนคักๆล่ะนี่ แล่นน้อยเอา
กล้องมันอยู่ทางกล้องมันอยู่ทางนี้ เออนั่นแหละ
แล่นน้อยคักคักนี่
ไม่ยังล่ะ
เคยว่า
เพราะว่ามัน
มาเบิ่งดูผองแล่นคักๆมันบ่แม่นเหี่ยเด้นี่
แล่นหรือเหี้ย
แล่นน้อยเด้นี่นั่น
อืม
นั่นเนาะวายบ่ มันตาบ่เห็นหุงบ่หึ
เล่น เล่น
แล่นบ่
อืม
อยู่ในกระโปรงยางเขากรีดยางเขาคว่ำกระโปรงยางแต่มันซ้อนกันน่ะนี่กระโปรงยางมันซ้อนกันเขาแล้วว่าสิจับอันนึงออกแล้วคดจงงองอยู่ในหั่น
อืม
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 นี่ลิ้นเพิ่น
เล่น
แล่นน้อยละหั่น พยากรณ์อากาศได้พร้อมแล้วนะ
เออ
นี่แลบลิ้นแลบแลบแล่นเด้อค่ะแล่นแล่นแล่นน้อย
เขาเอิ้นภาษาไทยเขาเอิ้นอิหยัง
ภาษาไทยเขาก็เอิ้นแลนนี่แหละ
แม่นบ่